ไปทำ workshop ที่พวกเรา3คนไม่เคยทำ
อีเฮียน่ารักสัส
แมวมึงอ่ะ
เป็นซึมเศร้า
เออ
ก็กูชอบ ตอนนี้ราคาของตุ๊กตาเนี้ยถึง 5,000 หรือยังคะ
โตอินนะเว้ย
มึงของกูน่ารักแบบทนไม่ไหวแล้วอะตอนนี้กูได้ยินแต่คำว่า Add on โอ้โห อะไรวะเนี่ย
แมวบอก character
เย้ ไหนเล่าสิ อ่ะ ไหนเล่าสิ
วันนี้นะคะทุกคนจะได้เห็นพวกเราไปทำอะไรใหม่ๆ คือหลังจากที่เราทำเทป 1 วันฉันทำอะไรที่ไม่เป็นตัวเองนะคะ วันนี้เราเลยคุยกันว่าเฮ้ยจริงๆมันมีหลายอย่างมากๆที่พวกเราไม่เคยทำนะคะ วันนี้เราจะไปทำ workshop ที่พวกเรา3คนไม่เคยทำรับรองว่าน่ารักแน่นอน วันนี้สมาชิกที่จะมาทำกับเรานะคะ มีพี่ปายพี่ยิปพี่เนะมีพี่ปลาและมีพี่มุกค่ะไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้เราจะพาไปทำ workshop อะไร และใครจะมาเป็นคนสุดท้าย ถ้าใครดูถึงตรงนี้รบกวนคอมเมนต์มานะคะ ว่าคิดว่าใครจะมาเป็นคนสุดท้ายค่ะ
โอ้ย ไกลแค่ไหนคือใกล้มันคืออย่างนี้นี่เอง อีไฟแดงนี่ก็คือนานมาก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เธอวันนี้ฉันมาสาย นัด 10 โมง นี่ 10:15 แล้ว แต่นี่ฉันมาสายอะฉันรู้สึกแบบ <sighs> ครั่นเนื้อครั่นตัวเป็นอย่างยิ่ง <gasps> คิวแล้ว ร้อยวันพันปี ฝนแม่งไม่ตกนะคะ วันนี้มีนัดทำกิจกรรมกับเพื่อน ตกฉ่ำ และอันเนี้ยที่เหมือนกับว่าผมเปียกอะไม่ใช่นะ เพราะว่านั่งอยู่ในรถตลอด อันนี้ผมไม่ได้เปียก อันนี้คือผมที่ไม่ได้สระ ไปหาพี่ปายกันดีกว่าค่ะ มาแล้ว
มึงอาจจะเป็นคนสุดท้ายนะ
คุณแม่ ฮะ
มึงอาจจะเป็นคนสุดท้ายที่มาถึงนะ
จริงเหรอ ผู้หญิงคนนี้เขาก็พร้อมเสมอนะคะ เขาเตรียมร่มค่ะ
สรุปแล้วมึงมาคนสุดท้ายค่ะ
แล้วใครมาก่อน
อีเลดอีช้า
มาจากออสเตรเลียกูยังมาคนแรกเลย โอเคเราขึ้นไปเลย
กูมาครั้งนี้กูไม่สาย มึงไม่สายมึงเก่งมาก
ครั้งนี้กูไม่ เราต้องขึ้นไปเร็วเพราะว่าเขาตามมาแล้ว
อีสายอีสายอีสายโอเคเขาตามค่ะเขาตามค่ะขึ้นไปค่ะขึ้นไปค่ะ
ขอโทษค่ะ เราอยู่ในดงผีเสื้อ มึงข้างบนมันมืดน่ะ คือตอนเนี้ยสงสารอีปายสัสๆที่ต้องเดินขึ้น4ชั้นนี่เฮีย ยังไม่ถึง มาแล้ว มึงแต่งตัวไปไหนอะเนะ
อะไรนะ
มึงแต่งตัวไปไหนหรอ
นี่คือชุดเดรสธรรมดาจ้า
วันธรรมดา
นี่คือวัน
เกลียดสัสๆว้าว
ธรรมดา
so cute ถึงแล้วค่ะ โอ้ยในที่สุดเราก็ได้เข้ามาในนี้แล้ว โอ้ยโอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ น่า รักอ่ะ
อ่ะคุณครูค่ะเริ่มค่ะ คุณครูชื่ออะไรคะ
ชื่อมี่ค่ะ
เริ่มเลยต้องเริ่มจากอะไรคะ
ตัวที่ลูกค้า booking มาจะเป็นตัว Animal Doll Keychain นะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปก็คือจะมีตัวตุ๊กตา 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อ 1 ชิ้น กางเกงหรือว่ากระโปรง 1 ชิ้นนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวของตากับจมูก แล้วก็จะมีแว่นตาลูกค้าเลือกได้คนละ 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่ลูกค้าจะ เลือกไปได้อีกก็คือจะเป็นตัวของสร้อยคอหรือว่าจะเป็นของผ้าพันคอนะคะ ถ้าลูกค้าไม่อยากทำสร้อยคอสามารถเลือกรับเป็นผ้าพันคอไปได้นะคะ ส่วนอุปกรณ์ตกแต่งพวกกิฟก็คือลูกค้าใช้ได้หมดเลยไม่ได้มีจำกัดนะคะเดี๋ยวอันดับแรกลูกค้าเลือกตุ๊กตาให้มีก่อนคนละหนึ่งชิ้น
แยกแยกแยก
เฮ้ย มึงจะเอากี่อัน
ถ้าเกิดทำหลายตัวคะ
เขาให้ทำตัวเดียวอีห่า
มึงเป็นไรอยากกลับไปกลัวโดนแย่งเหรอยิป
อุ้ยกระต่ายกระต่าย
เน่
เน่มันมือ
นิสัยอะเนาะ
มือใครยาวสาวได้สาว
อ๋อเหมือนแบบ feel พุดเดิลหรอ
แล้วก็อันนี้เป็นน้องแมว
น้องแมว
ไหนไหนตัวลูน่าคือตัวไหน
ช่วยเลือกหน่อย อันไหนเหมาะกับกู เทียบกันหน้า
กูชอบสีอ่อน
อันนั้นเลย
อันนี้แบวไป
โอเค
แบวไป
กูเลือกได้แล้ว ฮะ มึงเอาหลายตัวเหรอ
มีกี่ตัวเนี่ย
กูช่วยมึงเลือก มา เดี๋ยวกูดูให้จากในนี้ เอาใกล้หน้า
คืออันเนี้ยมันเหมือนนี้ก็เพราะว่ามัน
โอเค อยากเอาทุกตัวเลยเหรอ
น้ำตาลเนี่ยคือแมวที่มึงใฝ่ฝันที่จะเลี้ยงสีประมาณเนี้ย
อุ้ยสีดำนี่ก็น่ารัก
แต่ดำก็ดูเป็น
สีดำดูเป็นยิปอะ
เอาน้ำตาล
ไหนของเดย์แล้วของเดย์เป็นยังไง
แต่พอเทียบดูแล้วมันคือ
และนี่ของพี่ปายค่ะ
ไปเป็นไงคะ
โอ้โหโคตรสอนนิสัยเลยอะ ตุ๊กตาสอนนิสัย
กูไม่ใช่แมวน้ำตาลว่ะ
ก็ไม่ใช่ไง
ก็ไม่ใช่แหละ
น้องบอกว่า พวกมึงเลือกสักทีค่ะ
โอเคเลือกเลยเหรอคะเทียบตัวนี้ค่ะ
อันนี้เนาะ
เราต้องเลือกชุดก่อนใช่ไหม
แต่ตอนนี้ลายดอทกำลังมาหรือเปล่าจ๊ะ
ถ้าเขาไม่ใส่เสื้อก็คือเขาใส่เอี๊ยมอย่าง
เอียมคืออันไหนหรอ
นี่ค่ะเอี๊ยม
โอ๊ยน่ารัก
อ่ะลองไหมลองเอี๊ยมกันไหม
เอาไอ้นี่ไปไหน
มึงกระโปรงนี้แอบน่ารักอ่ะ
เป็นกระโปรงนี้มึงมากเลยเนะ
เสื้อเพื่อนเลือก
แต่กูเป็นคนไม่ใส่เอี๊ยมอะ
อุ้ยของมึงน่ารักมากเลยมู
แล้วเราก็ใส่เสื้อเลยเหรอ
ใส่เสื้อได้เลยค่ะ
ของมึงก็ยังหม่นไปถึงตุ๊กตานะมี
ว่ากางเกงมันพับไปหน่อยสงสัยช่วงนี้เล็กเดย์
เล็กเดย์
ขอลองกันบ้านหน่อยใส่จากอะไรขึ้นอะไร
ใส่จากข้างล่างขึ้นข้างบนอุ้ยโซเนะอ่ะ ใครเป็นคนเย็บเสื้อผ้าเหรอคะ
จะเป็นพี่ที่เขาเป็นเจ้าของ workshop
คือน่ารักเกินอ่ะ
โอ้ น้องหม่นมากเลยมึงดูสิ
ว้าว
พี่ขา พี่ขาอีกแล้วหยุดเรียกทุกคนว่าพี่ขาได้ไหมอ่ะคุณพี่คะอันนี้ติดกาวเอาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อติดอันนี้
ใช่ค่ะ
อีเฮียน่ารักสัตว์
จริงๆน่ารักกว่าที่ไหนป้าเปลี่ยนเสื้อเราเลยพี่ชมพูเนี่ยมันไม่ใช่ชมพูสดใสอยู่แล้วมันเป็นชมพูหม่นน่ารักมากคือมันเป็นชมพูที่หม่นหมอง
เน่น่ารักปะวะน่ามาก
น่ามากอะไรมากเพื่อนกันจริงๆ
เฮ้ยทุกคนเป็นตัวเอง
เดี๋ยวก่อนไอ้นี่ของอีเนต้องมีนี่ด้วย
เฮียค่ะ
มึงว่ากูดอกเล็กหรือดอกใหญ่ดี
ก็ไม่ใหญ่เล็กแล้วก็
มึงเอาดอกใหญ่สองอันเหมือนกันเพราะมึงอะทนเห็นอะไรไม่เหมือนกัน
หยุด มึงลองวางสองอันก่อนเชื่อกูมึงบิดมาทางกูเน่
มันเลอะเทอะอ่ะ
เลอะเทอะอะไรมันน่ารักเนี่ยอันเนี้ยตุ๊กตา
มันไม่ใช่มึงนี่ตุ๊กตาเนะหรอนี่ตุ๊กตามึง
มึงดูของเนดิเข้าใจยังคำว่าเลอะเทอะ
อะไร
เนี่ยอะไรเนี่ยอันเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวกูจะติดดาวเลอะเทอะอีกเหมือนกันเห็นปะไหนแม่คนไม่เลอะเทอะแมวมึงอ่ะ
เป็นซึมเศร้า
เออก็กูชอบนี่คือความสวยงามในแบบของกู
โอเคนะ
ของไอ้ปาน่ารักว่ะขอดูของปาหน่อยดิดูเป็นสวิตเซอร์แลนด์จริงๆ
ลูลูกำลังจะไปคริสต์มาสที่สวิตเซอร์แลนด์
หนาวมากเลยแหละ
มึงมันเหมือนลูลูจริงๆนะ
จะไปซูริก
อันนี้ร่องจมูกแดงเหมือนมึงเฮ้ยน่ารักอ่ะ
หรือว่ากูเอาจมูกหัวใจดีวะอ่ะกูลองเอาจมูกหัวใจอ่ะ
โอเคมึงลอง
เหมือนเค้กวันเกิดเลยอ่ะ
ลองสีชมพูดิ
ไม่ได้เราเสนอ
จะหาสีหมด
กลม
นี่
มึงจมูกดำหัวใจ
เฮ้ยแต่หัวใจน่ารักกว่า
เนาะ
แล้วจะยัด
มึงแล้วของกูเป็นสีชมพูหรือสีนี้
อุ้ยสีแดงน่ารักกว่าโดดเด่น
มึงทำอะไรอยู่อะ
กูดูจมูกอยู่เหมือนกัน
เออน่ารัก
จมูกใช่น้องตะมุตะมิสุดๆเลยอ่ะ
กลายเป็นน่ารัก
น่ารักอ่ะ รอยสร้อยให้น้องกันนะคะ อันนั้นคืออะไรอ่ะ
อันนี้ต้องมีไหม
พวงกุญแจแบบจ่ายเพิ่ม
ตอนนี้ราคาของตุ๊กตาเนี้ยถึง 5,000 เลยยังคะกูเห็นแต่ว่าปกติอ่ะเขาก็ให้เราอ่ะใช้อย่างนี้ธรรมดาเนี่ยคนธรรมดาเขาทำอย่างนี้กัน
ไม่เอา
เนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆ
อยากจ่ายตังค์
ศึกษาว่า
ศึกษา
เนี่ยคนละสีนะ
ของเราเราได้
ต้องมีบรัช
สร้อยให้น้องแล้วนี่น่ารัก
หรือว่าต้องใช้แปรงแคนาริน
เป็นตัวเค ว้ายน้องมีสร้อยแล้ว
สีน้ำเงินค่ะมันจะมีตุ๊กตาด้วย อันนี้พี่ใส่เป็นโซ่ไข่ปลาสีอะไรคะ
โอ้ยสีอะไรดีสีอะไรดีแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ
Oh my god I can't choose
ดูหน้ากูมันมินิมอลเกิน
ไม่ มันเป็นลูน่ามากไม่เอาไม่เอาดอกไม้ไม่ดิ
ดูจะเป็นสาวแบบ Icelander หรือจะเป็นสาวสวิส
ตัวที่เป็นบัตรอะค่ะลูกค้าสามารถใช้ทาแก้มน้องได้เลยนะ
โอ้
ตัวแปรงจะอยู่ด้านใน
แปรงแคนารินหรือเปล่าคะ
ใจเย็นนะ
ไม่น่าใช่นะคะ
ความตายอ่ะ
มึงแต่มันไม่ใช่ไข่ดาวมันเป็นดอกไม้
มากเย็บเอง แล้วก็หลอกให้เย็บเย็บด้วย
เอามีดมาหน่อย
รูแม่งเล็กมากนะ
กูใช้อันนี้จับอ่ะ นิ้วยากอ่ะ
มันทำได้เล็บมันแอนเนี่ยมันจับเล็บ เล็บเล็กๆอ่ะมันทำได้นะเห็นไหม อีพวกเล็บเล็กอ่ะ ทำไมมีดอกไม้สีเขียวอ่ะ
ก็เป็นคริสต์มาสซี่ออสเตรเลียนกับสวิตเซอร์แลนด์
ใช่หนาวมาก
น่ารักอ่ะ
จะปัดแก้มให้น้อง
โตอินเว้ย
กาวมัน
สมกับที่เรียนมาด้วยนะใต้ตาเลย กลางหน้า ของกูน่ารักแบบทนไม่ไหวแล้วอะ น่ารักมากอะ โอ้ยโคตรตาย
โอ้จริง
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
character เป็นตุ๊กตาบอก character ที่แท้ true
มึงสองคนดิหนึ่งสองสามเฮ้ย
ขอให้ซูมว่าลูลูปัดแก้ม brush on
ดูดีมาก
มีความหนาวจากหิมะ
ใช้แป้งอะไรใช้แป้งอะไร
Tannerin
นะ
อันนี้ก็ใช้ Tannerin ปัดแก้ม
ทำไมทุกคนปัดแก้มหมด
อันนี้เขาใส่
พี่ลองปัดแก้มไหม
แว่น กูว่าปัดได้กูว่าปัดได้
นี่
น่าจะขึ้นสีหรอ
ขึ้น
ขนาดนี้ลูน่ายังขึ้นเลย
สีนี้สวยเลย
ส่วนอันนี้ของเขา
ดูสิ
นี่น่ารักบอกชื่อกับนิสัยเลยค่ะอันนี้ชื่ออะไรคะ
อันนี้เป็นเบลล่า
เบลล่า
winter
หนาวมากและอันนั้นนะคะ
มึงใส่ชื่อไปแล้วว่าอโนะเนาะ
เนาะไม่รู้เป็นสัตว์เลี้ยง
อ๋อมีพวงกุญแจแบบมีชื่อตรงนี้ด้วยโอ้น่ารักนี่แบบโซยูกันทุกคนเลยเว้ยทำไมยังไม่จบอ่ะทำอะไรอ่ะ
ปลาหมึกมันโหดไป
ทำอะไรอ่ะมันเยอะแล้วนะ
ไม่อาจติดข้างหลังนิดนึงเพราะเดี๋ยวข้างหน้ามันน่ารักข้างหลังเลยมี จริงๆแล้วว่ามันจะมีอันนี้อีกได้นะริบบิ้น
มันจะมีอะไรก็ได้แหละเนี้ย
หรอ
เออ
มึงว่ามีหรือไม่มีดีกว่า
มีเลยมีไปเลยถ้าจะมีขนาดเนี้ย
ไม่เอาดีๆ
กูอยากมีเพราะว่าอะไรรู้ปะกูอยากเห็นตอนเขาคิดเงินจริงๆขอ
แพงอะไรขนาดนั้นเชียว
มันไม่แพงขนาดนั้นหรอกมันไม่มีอะไรเกินมือเราหรอกแม่เดินไปทำอะไรมุมนั้นอะ
คิดอยู่ว่าจะเอาอะไร
อ่ะ add on เหรอ ทำไมทุกคน add on อะ มึงดูเครียดจริงๆป่ะมึงดูไม่ใช่สุนทรีละ
ตอนนี้กูได้ยินแต่คำว่า add on เงินสวยมากปาเก๋เลยเพราะว่าตอนช่วงนี้มึงแต่งตัวแบบเก๋เท่เงินเงิน
แต่ก็ไม่รู้
สวัสดีค่ะ สวัสดีเราชื่อเนะสวัสดีเราชื่อมุกเราเอง น่ารัก
Final
ได้ค่ะถ้าสมมติว่าดาวเนี่ยไม่ได้ก็เอาเป็นตะขอสีเหลือง
น่ารักติดกระเป๋าเลยดีกว่าใหญ่มากแม่
น่ารักมากพี่
Represent อันโน
Represent อันนี้นะคะเป็นน้องเบลล่า แบบ winter
ไปค่ะสับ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 ห่อห่อมองไม่เห็นกล้องห่อ
กระเป๋าก็ดำตุ๊กตาก็ดำ
ชุดก็ดำ
น้องน่ารักมากมากค่ะ represent นะคะ
ไปเร็วไปเร็วเอามุกไป
น้อง
ดูค่ะดูน่ารักไหมคะ ดูเป็นสีพาสเทลมีโดนัทเพิ่มโดนัทด้วย
ของพี่ปานะคะ อันนี้ ลูลูกำลังจะไปสวิตเซอร์แลนด์
เย้ สำหรับใครนะคะที่อยากมาลองทำ workshop ตุ๊กตา ที่บินพวงกุญแจที่มีอันเดียวในโลก ก็แนะนำมาเลยที่ Sprinkle Studio ที่พวกเราอยู่นะคะ Thank you ทุกคนมาก Thank you สถานที่
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษที่เสียงดัง แต่ว่าสนุกมาก
ใช่สนุกมากนะคะ ใครที่ชอบอะไรแบบน่ารักน่ารักแบบนี้หรือว่าใครที่ไม่เคยทำ workshop อะไรแปลกๆนะคะ ลองไปสรรหาทำอะไรใหม่ๆเนาะ
ลองไปสรรหา
อาจจะเจอแบบว่าสิ่งที่เราชอบมากขึ้นก็ได้
เขามีหลายอย่างนะ ไม่ใช่แค่ตุ๊กตา มีที่ห้อยด้วย มีที่
หลายหลายอย่างมาก
เข้าไปดูในนี้ bye
อยากให้ไปลองเล่น workshop อะไรอีกพิมพ์มานะ เราจะได้ไปลองทำกัน
ไปเต้น pole dance ตื้อ
โอ้โหมึงไม่ไหวหรอก
มึงช่วยดูไปด้วยมัน
ไปค่ะไปค่ะ
ตัวเองกิฟเราชอบอยู่แต่ที่รัก